สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวการส่งนกครับผม เป็นประกายเพชรครับผม เดี๋ยวจะส่งนกผู้เที่ยวผมบ่ได้ใครรีวิวครับผมในการส่งนกก็ เดี๋ยวมื้อนี้จะมารีวิวว่าวิธีการส่งนกผมส่งไปจั่งใดแบบใดนะครับผม ท่านจะได้รู้นะครับ เป็นประกายเพชรครับผมประกายเพชรนี่โอ้โหตกใจ ประกายเพชรนี่ เดินทางไปกาฬสินธุ์ครับผมพี่น้อง ไปให้ท่านผอ.อยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับผมย่างตลาด อยู่บ้านผมครับผม แต่สิส่งมานี่ครับผมรถส่งไก่เขาโทรมาแล้ว รถส่งนกเขาโทรมาแล้วนะครับผมก็ใกล้เวลาอันสมควรครับเดี๋ยวนกเขา ตกใจครับมันมืด เพิ่นเอาสองตัวครับผมตัวหนึงนกไม้ตัวหนึงเอาเป็นประกายเพชรครับผมประกายเพชรตัวนี้ เดินทางไปยังกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ต้องจับนะครับผมเขาคง มาลงมา ดูกาฬสินธุ์ลูก ง่อยมือแล้ว ชึบ นิ่งๆครับผม นี่ประกายเพชรครับ เดี๋ยวจะไปอยู่กาฬสินธุ์ครับผมค่อยๆจับเขา อย่าจับแห้งครับ ตกใจอยู่ดอกเบื้องช่วง เพราะว่าบ่เคยของมืดครับนกทุกตัวครับ ข้างในมีอาหารครับผมใส่อาหารไว้ ข้างใน เอาประกายเพชรเข้าไปก่อนครับ เทปกาวไว้ คัตเตอร์นะครับ นี่ครับผม ที่เรียบร้อยครับ ประกายเพชร แล้วผมไปเอา นกไม้มาอีกตัวหนึ่งครับผม สร้างสองตัวของที่กับค่าส่งกับ ซ้ำเก่านะครับผมเพราะว่า ถือว่าเป็นกล้องเดียวครับผม เอาไปมองเดียวเดี๋ยวผมไปเอา นกไม้มาก่อนครับพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องมาแล้ว นกไม้ตัวนี้ก็เป็นนกภูเขานะครับผมตัวอ้วนตับเลยตัวภูเขาตัวนี้ เป็นนกภูเขาพร้อมครับผมตัวหนึ่งเป็นนกไม้ ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ นกภูเขายังบ่ทันได้ขึ้น อายุคงได้ประมาณ เกือบเดือนนะครับผมนกไม้เว้าง่ายใหม่ๆเลยอ่ะ งามครับผมตัวนี้นกภูเขาตัวนี้ เข้าไปครับผม อย่าง ตัวนี้ กล่องเรียบร้อยครับ ได้เลยแบบนี้ นกเวลาเขากล้องก็ตกใจธรรมดาครับผม โอเคครับผมเป็นที่เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ครับ ใส่องอาหารเรียบร้อยครับ อาหารนี่เจาะรูระบายอากาศไว้ให้เรียบร้อยครับผม รอรับโทรศัพท์ได้เลยครับผมท่านผอ.นกต่อครับนกต่อตัวหนึ่งครับ นกต่อตัวหนึ่งนกไม้ตัวหนึ่ง ชื่อประกายเพชรครับผมตัวนี้ นี่คันล่มนี่บอกเลยว่าสุดยอดครับผมประกายเพชรเอาไปบ่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทาง ไปส่งนกครับผมไปนัด พ่อกับรถส่งนกครับผมไปครับผมพี่น้องไป ไปครับผมพี่น้องกำลังมืดสลัวสลัวครับ ออกไปส่งนกกันครับผม นกตัวนี้ก็จะไปพุ่นละครับผมไปกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ไปบ้านผมเอง ท่านผอ.ครับ เดินทางไปครับผมพี่น้อง รีวิวเห็นบ่ได้รีวิวโดนแล้วมืดค่ำนะ เพราะว่ารถเขา ก็จะเดินทาง มื้อนี้เลยแหละมั้งครับผม นกอะ เดินทางมื้อนี้มื้ออื่นก็น่าจะฮอดครับ ส่งแรงนี่มื้ออื่นก็ฮอดครับผมพี่น้อง ถ้าเขาบ่พักนกนะ เพื่อนกับไก่แต่ว่า ไปภาคอีสานนี่คือจะบ่ได้พักหรอกครับผม ไปฮอดจุดกระจายสินค้าเอ้ยไปฮอดจุดกระจาย อันเนี้ยนะเขาจะมารับ เขารับจากผมไปเขาก็เอาไป จุดที่เป็นจุดกระจายนะครับผม คือมองนั้นมันสิเขาเอิ้นอีหยังว่า จุดกระจายนะ เขารับขึ้นมาแล้วก็กระจายไก่จั่งซี้กระจายนก ว่าสิไปจังหวัดใดจังหวัดใดแหน่ผู้ใดไปจังหวัดใดแหน่จั่งซี้ ผู้ใดไปเส้นใดแหน่จั่งซี้ครับผม เขาก็กระจายไป ก็น่าจะเดินทางเลยล่ะครับผมเบิ่งทรง มื้ออื่นน่าจะฮอดประมาณ น่าจะประมาณเที่ยงๆบ่ายๆครับผม หรือประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละ ตอนนี้กำลัง มืดๆสลัวๆครับผม จากบ้านผมกับหม้องจุดส่งไก่ก็ ไกลพอสมควรครับผม จุดส่งนกส่งไก่รถเขาอะที่จะไปนัดพ้อกันนะครับผม ก็ไกลพอสมควร น่าจะประมาณ5โลถึง10โลครับผม เพราะว่าหม้องผมพักก็ รถเขาบ่ผ่านครับผมหม้องนี้ ต้องขี่ไปจุดที่รถเขาผ่านครับ บางท่านอาจจะอยู่ใกล้ๆหม้องจุดรับไก่รับนกเลยก็เป็นไปได้ครับผมก็ดีจั่งซั้นน่ะ รถสิออกยามใดก็เอาขึ้นรถเลยของผมต้องเดินทางไปครับ ลางมื้อรถก็มา5 โมงครับผม ลางมื้อรถก็มา2 ทุ่ม ลางมื้อรถก็มา4 ทุ่ม บ่มาบ่พร้อมกันครับ แต่ว่าส่วนมากอะ จะมาจุดเนี่ย ประมาณบ่เกิน2 ทุ่มครับ รับผมอยู่สมุทรสาครเนาะรถก็จะมารับอยู่ มหาชัยเมืองใหม่ครับผมผมก็จะส่งนกอยู่มหาชัยเมืองใหม่ ผมก็สิส่งนกอยู่มหาชัยเมืองใหม่พอรถ รับนกนำผมไปแล้วเขาเจ้าก็จะเอาเข้าไปกรุงเทพหมดแล้วครับผม เอาเข้าไปกรุงเทพเอาไปหม้องจุดกระจาย นะครับ ก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราก็มารอเบิ่งว่ารถจะมากันจักโมงครับผมพี่น้องเมื่อ ไปฮอดหมายไปฮอดหม้องจุดนัดพบกันแล้วเนาะ มาครับผมตอนนี้เราก็มาฮอด เมืองใหม่แล้วครับผมพี่น้อง เมืองใหม่ขาเข้ากรุงเทพนะครับฝนตกครับ ฝนตกฝนลงครับผมตอนนี้ รอรถครับผมเปิดไฟกระพริบรอรถ เดี๋ยวผมก็จะโทรหารถครับผมบอกว่าผมมาฮอดแล้วก็สิถามรถเบิ่งว่ารถฮอดไสแล้วครับผม ข้างหน้าผมนี่มุ่งหน้าไปเนี่ยก็คือเข้าในเมืองครับผมเข้าในกรุงเทพครับ นะครับรถก็จะรับ นกจากผมเนี่ยแหละ ไปพุ่นละไปกรุงเทพพุ่นละครับผมไปหม้องกระจาย นกพุ่นละ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมฝั่งตรงข้ามถนนที่ผมอยู่นะครับผม มืดๆจักหน่อยครับผมพี่น้อง ก็เป็นตลาดสดเมืองใหม่ฮะ เป็นตลาดสดเมืองใหม่ ก็รอรถครับผมตอนนี้มาเดี๋ยวเราก็รอรถครับผมพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องตอนนี้ รถก็เจ้าบอกว่า มาใกล้จะฮอดแล้วครับเดี๋ยวเราลงไปครับผม โอ้ฝนตกฝนตก ฝนตกกล้องสิเปียกบ่เนาะนี่เนาะ ย่านกล้องเปียกอยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องรอครับ รถเพิ่นว่าเพิ่นใกล้จะมาฮอดแล้ว อีกแป๊บนึง ก็ให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกครับผมมื้อนี้ โอเคครับผมพี่น้องตอนนี้รถมาแล้วครับผม เอาละขั้นนั้นละเดี๋ยวผมจะไปเอานกไปส่งครับ โอเคครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ส่งรถไปเรียบร้อยแล้วครับผมรถส่งไก่เดี๋ยวเพิ่นก็เดินทางต่อไปกรุงเทพฯพุ่นละ เดี๋ยวเฮาก็ ยังไปพ้อกันในรถครับผม เนี่ยครับผมรถส่งไก่ครับผม โอ้ฝนตกครับผมพี่น้องครับผมนะ ทีมงานล่าส่งไก่นะครับผม ไปเข้ากันเลย แยกย้ายครับนี่แหละรีวิวมานี่เฮ้ยเกือบชนกันวะ โอ้ใจเย็นเลยครูบาเอ้ย ฝนมาแล้วครับผมพี่น้องเขาในรถกัน โอเคครับผมพี่น้องตอนนี้เขาก็เข้ามาในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้เดี๋ยว เช็ดกล้องแป๊บนึง เอาเข้ามาในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพอดีก็จะเอามาแป๊บเดียว ก็เดินทางครับผมก็เป็นเสร็จสิ้นภารกิจครับผมในการส่งนกครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาผมส่งก็เลย ค่าส่งกระจายอยู่หม้องนี้เลยครับผมเขาเจ้าเก็บค่าส่งแล้วก็พู้นละ เอาเข้าไปกรุงเทพ เห็นคนส่งหลายอยู่เด้ครับผม รถก็ ประมาณ20-30โตมั้ง เป็นนกรถส่งไก่นะครับผม จริงๆบางเที่ยก็ว่าอยากส่งรถทัวร์ส่งรถทัวร์มันต้องได้หลายต่อครับผม ผมส่งรถส่งไก่มันก็ง่ายดี แต่ส่งรถทัวร์จั่งซี้ผมก็ต้อง ฝากรถตู้ไป รถตู้ไปหมอชิตหมอ แล้วก็ไปส่งอยู่หมอชิตอีก จั่งซี้แหม ฝากรถตู้ให้ไปส่งให้ขึ้นรถทัวร์ให้จั่งซี้แหมครับผม ลางเที่ยก็บ่มั่นใจเนาะ ก็เลยเคยแต่ส่งรถส่งไก่นะครับผมพี่น้องก็เลยส่งแต่รถส่งไก่ ก็ส่งหลายตัวก็ถึงมือลูกค้าทุกตัวครับผม ก็โอเคครับผมพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับผมก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็มารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซื่อๆว่าผมส่งนกส่งไก่ ส่งนกไปแบบใดนะครับผมจะได้เห็น หลายแล้วผมส่งไปหลายแล้วครับผมบ่ได้ส่งบ่ได้รีวิวก็เลยมาลองมาก็เลยมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมโอเค ก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดครับผม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ